เข้าแล้วมั้งนี่ก่อน
ยัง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 กำลังจะเข้ากำลังจะเข้า
คอนเข้าเข้าไปเข้าไป control site ได้
Ten seconds left.
เฮ้ย
Last player standing.
โอ้เพิ่งลงอะไรวะเนี่ย โอ้โห
กูว่ากูตายแน่เลยเพื่อน
Last player standing.
ไปทีมเราเหลือน้อยจังอะ
Last player standing.
เออหายหมดเลย
You fought
กูจะบอกให้มันกำแพงขังตัวเองไว้เมื่อกี้
One enemy remaining.
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
รอนิ้วก่อนรอนิ้ว
เอ้า
งานกูตายเดี๋ยวก่อน โอ้ยพี่ดีของกูก็ดีอยู่แล้ว
Denied.
พี่กี้
เด้
เงาเห็นเป้า
กลางอากาศ
You will not kill my ally.
เอาเงินก็ได้
เอ้า
เอ้าโอ้โหหลอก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 
Spike planted.
มีตัวอยู่กลางมา
ปาน้ำแข็งมันกลับมาที่เดิมปะ
หลังมีอันนั้นนี่หลังมี
เออไม่กล้าก่อนเลย
ฮะ